นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูตะวันชิงครบกันเนาะ ดูเทพบุตรสวยมากเลย ตะวันชิงครบค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่ค่ะ ใบเขาเขียวใบเขาแห้งแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่เขาแห้งนี่เขาสดชื่นขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อเช้าเขาแห้งกว่านี้อีกนะคะเขาแห้งเขาเหี่ยวเลย ป้าเพ็ญก็ว่าเอ๊ะ ทำไมเขาแห้งเขาเหี่ยวเขาไม่สดชื่นเลย แห้งเกือบจะกรอบเลยนะคะเราก็สงสัยเนาะ มาดูดินดินเขาก็ดีหลอดเขาก็แทงแสดงว่ารากเขาดี มาดูนี่เลยค่ะเพื่อนๆโทษนะคะขอโทษนะคะน้ำค่ะ นี่คือป้าเพ็ญเปลี่ยนแล้วนะคะ น้ำน้องเน่ามีแต่ขี้ดิน ดำเน่าแล้วป้าเพ็ญไม่เคยดูเนาะเขาอยู่เขาโดนฝน นานแล้วค่ะเราก็ไม่เคยดูเขาสักทีเพราะเห็นว่าเขาโตดี อันนี้เขาช่วงหลังๆเนี่ยฝนตกแล้วน้ำมันไหลมาจากหลังคามั่งอะไรมั่งมันก็หล่นลงมาใส่เขา นะคะ น้ำเขาเน่าดินเขาเนี่ยเน่า เหม็นเลย รากเขาดูดซึมขึ้นมามันก็มาเลี้ยงใบไม่ได้ค่ะเพราะน้ำเขาไม่ดีเพื่อนๆใบเขาก็แห้งเพราะใบเขาเนี่ยจะต้องคายน้ำตลอดเวลาเนาะกลางวันใบเขาอากาศร้อนเขาก็คายน้ำ ทีนี้รากเขาก็ดูดซึมน้ำขึ้นมามันก็เป็นของเน่าของเสียป้าเพ็ญยังไม่ได้รื้อดูนะคะว่ารากเขาเน่าไหม แต่ทีนี้ป้าเพ็ญเลยเปลี่ยนน้ำให้เขาใหม่ เปลี่ยนน้ำให้เขาใหม่อันนี้คือเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะอันนี้คือเป็นน้ำจากดินที่เรารดแล้วก็มันไหลลงมาใหม่นะคะเนี่ย เปลี่ยนแล้วเมื่อเช้านี้ ว่าจะทำเมื่อเช้าก็พอดีไม่ว่างนะคะเพื่อนๆไม่มีเวลา เราก็เลยมารวบยอดทีเดียวตอนเย็นเนี่ยค่ะ พอเปลี่ยนน้ำให้เขาแล้วตอนบ่ายๆเรามาดูเพื่อนๆเขาสดชื่นขึ้นมาเยอะเลยค่ะ เนี่ยตรงขอบเนี่ยใบจะแห้งแห้งเกือบจะไหม้เลยนะคะ นี่เขาเรียกว่าพืชขาดน้ำ ที่ใบมันไหม้ขอบไหม้แห้งกรอบๆอ่ะคือพืชขาดน้ำเขาขาดน้ำจริงๆค่ะเพราะใบเขาก็จะคายน้ำอากาศร้อนเขาจะคายน้ำตอนกลางวันนะคะเพื่อนๆ และถ้ารากเขาดูดซึมน้ำขึ้นมาเลี้ยงใบไม่ได้ใบเขาก็จะแห้งจะกรอบ นี่น้องสดชื่นขึ้นมาเยอะเลยนะคะนี่คือสองใบที่เห็นอาการอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยสดชื่นขึ้นมา เราก็เลยมาดูผลหลังจากที่เปลี่ยนน้ำแล้วมาดูตอนบ่ายเออเขาดีขึ้นสดชื่นขึ้น ใบนี้ก็ไม่ได้เหี่ยวตามไปนะคะทีแรกก็ทำท่าแห้งๆเหมือนกัน อันนี้เรารดน้ำนะคะฝนตกใส่เราไม่ได้ล้างใบนะเพื่อนๆมันก็เละเทะนิดนึงนะคะจริงๆน้องสวยนะคะตะวันชิงพรบน้องจะออกสีดำ ดำเข้มดำคล้ายๆพวกพญาขอมอะค่ะแต่น้องจะออกดำๆเขียวๆจะหนักไปทางดำเนาะ สวยค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกระถางแล้วปลูกใหม่อีกทีนึง ตัดใบพวกนี้ทิ้งให้หมดนะคะให้เหลือใบนี้กับหลอดใหม่ อันนี้ไม่ต้องเก็บไว้แล้วค่ะเพราะว่าน้องสูญเสียน้ำไปแล้วเขาก็เสียสมดุลใบเขาไปแล้วค่ะเขาแห้งกรอบไปแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดทิ้งแล้วเราก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่เปลี่ยนดินให้เขาใหม่นะคะ เมื่อเย็นนี้ลืมเอาออกไปค่ะกะว่าจะเก็บไว้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะ นี่คือน้ำที่มันเสียแล้วรากเขาดูดซึมไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆ มันสกปรกนะคะดูดซึมขึ้นไปมันเลี้ยงใบไม่ได้แล้วใบเขาแห้งใบเขากรอบนะคะ นี่ก็แสดงว่ารากเขาก็มีปัญหานะคะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน เอ่อรื้อรากออกมาดูเนี่ยเปลี่ยนน้ำแล้วนะคะ ก็ดีขึ้นมานิดนึงค่ะ โอเคค่ะคลิปตะวันชิงพบค่ะน้ำเน่าเสียผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะ นี่คือสาเหตุเริ่มแรกเลย นี่น้องดีขึ้นจริงๆค่ะเพื่อนๆนะค่ะ เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายรูปไปให้ โอเคค่ะ เราเลี้ยงบอนเป็นประสบการณ์ค่ะ ใหม่ๆเรายังไม่เก่งเนาะเราไม่ได้เหมือนเลี้ยงในตู้เนาะเขาอยู่กับน้ำอยู่กับอะไรที่พอดีตลอดเวลา นะคะ
ส่วนนั้นนี่คือที่เราเปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะคะ น้องลูกไม้ที่สั่งเข้ามาเมื่อสองอาทิตย์ก่อน เขาโตแล้วต้นใหญ่แล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่
อันนี้คือกระถางเดิมน้องนะคะ อันนี้กระถางสาม กระถางสามกระถางสี่อย่างเงี้ยมั้งคะป้าเพ็ญก็ไม่รู้จักไซส์รู้แต่ว่าเขาเล็กกระถางใบเล็กสุดอะค่ะ อันนี้คือไซส์เล็กสุดที่เขาตอนที่เขาเป็นต้น baby แล้วเขาขยายเพาะไว้ นะคะ แล้วเขาก็ส่งมาให้เราอย่างนี้ แล้วมาอยู่ที่เราแล้วน้องก็โตแล้ว เขาก็โตเต็มที่แล้วโตกว่ากระถางแล้วเนาะ แล้วเขาก็แข็งแรงดีรากเดินดีแล้วค่ะ รากเขาเดินดีป้าเพ็ญก็เลยเปลี่ยนกระถางให้เขา เปลี่ยนกระถางบอนสีนะคะเพื่อนๆเขาเราก็ ถ้าอย่างน้องเขากระถางเล็กๆอย่างเงี้ย กระถางสามกระถางสี่อย่างเงี้ย เวลาเราจะขยับเราก็ขยับไปเป็นกระถางหก กระถางห้ากระถางหกนะคะเพื่อนๆ เราไม่ใส่กระถางใหญ่รอเขาทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่ากระถางใหญ่เกินไปมันก็เกินกับ ขนาดเขามาก เกินไปแล้วน้องเขาจะ มันจะไม่ค่อยโตกระถางกระถางมันใหญ่เกินไปพื้นที่มันเยอะเกินไปสำหรับการหาอาหารของเขาเนาะ แล้วก็ขยับไซส์กระถางไปทีละไซส์เอานะคะเพื่อนๆ พอดีตอนนั้นสั่งกระถางมาห้าสิบใบเป็นกระถางแปด ใช้ไม่ได้ค่ะ ต้นเขายังเล็กเกินไปสำหรับกระถางแปด ก็ขยับไซส์เอาค่ะเพื่อนๆนะคะเนี่ยต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเราไปใส่กระถางใหญ่ไม่ได้นะคะเพื่อนๆกระถางมันใหญ่เกินไป พื้นที่มันเยอะเกินไปสำหรับเขา รากเขายังไม่แข็งแรงไม่เยอะพอก็หาอาหารก็ มันก็ยากกันนะคะ อันนี้เป็นที่เขาบอกกันมานะคะป้าเพ็ญก็แต่ก็จริงๆป้าเพ็ญเคยเอาลงกระถางใหญ่แล้วเขาไม่โตไปไหนมาไหนเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางให้ลูกไม้ค่ะ วันหยุดค่ะก็เลยไม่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 มีอะไรมากเนาะ ใช้เวลาในการเปลี่ยนกระถางเพราะทำท่าจะเปลี่ยนหลายครั้งแล้ว และทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะยกไปไว้ที่ร้านนะคะ ที่ร้านแดดดีค่ะ ให้เขาโดนแดดบอนสีถ้าเขาได้แดดเขาจะแข็งแรงนะคะ ตรงเขาไม่ยืดพุ่งแหลมสูงสุดลูดอย่างเดียวด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเขายืดหาแสงสูงอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย นะคะเขาจะได้เป็นพุ่มเตี้ยๆสวยๆเนี่ยสวยดีค่ะลูกไม้ ทั้งหมดนี้ลูกไม้หมดเลยนะคะ แต่เขาเป็นลูกไม้มีชื่อนะคะ ลูกไม้ที่เรารู้พ่อรู้แม่เขานะคะเพื่อนๆ นี่คือกระถางเก่าเขาค่ะ สองไซส์นี้ เขาเล็กเกินไปรากเขาเต็มกระถางเลยป้าเพ็ญก็เลยต้องเราเลยต้องขยับมาเป็นไซส์นี้นะคะ พอเหมาะกับต้นเขานะคะ ต้นไหนที่เล็กเกินไปเราก็ใช้กระถาง ไซส์เล็กไซส์เดิมไปก่อน รอให้เขาโตเปลี่ยนดินให้เขาค่ะ พวกนั้นคือป้าเพ็ญเปลี่ยนดินให้ต้นเล็กๆทางโน้น
โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามป้าเพนด้วยนะคะ